เอาละครับสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชาใหม่ที่จะมากลางเดือนนี้นะกับตู้กาชาซีรีส์สงครามเลือดพันปีนะครับโดยครั้งนี้เนี่ยตัวละครที่จะมาใหม่เนาะมาด้วยกันทั้งหมด2คนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องแคนดิสกับพี่มัสคูลินนะครับมากันทั้งหมด2คนด้วยกันนะตู้นี้มีแค่2คนเท่านั้นนะครับก็เป็นตัวละคร limited จากภาคสงครามเลือดพันปีทั้งคู่เลยเนาะระยะเวลานะครับจะมาตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาบ่าย 2 โมงอยู่ถึงวันที่ 31 ตุลาก่อนบ่าย 2 โมงตู้นี้ไม่มีตู้แยกนะครับมีแค่ตู้หลักตู้เดียวเท่านั้นนะก็ตามคอนเซปต์ ตู้กลางเดือนนะครับหลังๆตู้กลางเดือนเป็นแบบนี้หมดนะครับแต่ว่า rate ในการได้มันค่อนข้างที่จะดูดีกว่าตู้ท้ายเดือนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับ rate ตู้กาชาตู้นี้นะครับก็ตามสไตล์ตู้กลางเดือนนะครับไม่มีหลุด rate โอกาสได้ตัวละคร 5 ดาวอยู่ที่ 6% ทุก step แล้วก็มีการันตีเยอะด้วย step ที่ 33 การันตี 5 ดาว 1 ตัวแล้วนะครับปกติเนี่ยเขาจะการันตีทุกๆ step ที่ 5 แต่อันนี้เป็น step ที่ 3 นะครับ step ที่ 66 ก็การันตีเช่นกันแล้วก็พิเศษมากๆ step ที่ 10 กับ 20 นะครับเขาจะการันตีตัวละครใหม่ให้คุณเลยนะครับคุณจะได้แน่นอนไม่เป็นน้องแคนดิสก็เป็นพี่มัสคูลินนะครับออกให้คุณแน่นอน 1 ใน 2 คนนี้นะครับยังไงก็ออกนะ step ที่ 10 กับ 20 เนาะแล้วก็พิเศษสุดๆ step ที่ 25 นะครับคุณจะได้ตั๋วการันตีไปเลือกเลยว่าคุณอยากได้ใครระหว่างสาวสวยกับนักมวยปล้ำ <laughs> ไปเลือกได้เลยนะในส่วนของ step ที่ 25 เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมตัวละครในตู้กันก่อนนะก่อนที่จะไปพูดถึง 2 ตัวละครหลักนะครับสำหรับภาพรวมตัวละครในตู้นี้นะครับเอาจริงก็มีบางตัวนะครับที่ยังใช้งานได้ดีอยู่ในณปัจจุบันแล้วก็บางตัวละครมีตัวละครทดแทนเยอะแยะไปหมดแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีตัวไหนที่ใช้งานดีๆได้บ้างเนาะเริ่มที่อิจิโกะก่อนนะครับอิจิโกะเป็นตัวละครฟาร์มนะช่วยฟาร์มหยาดน้ำกับน้ำหอมเล็กได้เอาไปลง raid boss ได้ดีระดับหนึ่งแต่ณปัจจุบันมีตัวละครที่ทำหน้าที่แบบนี้ค่อนข้างเยอะแล้วไม่ต้องมองใครไกลนะมองแค่เทสะก็ใช้งานเหมือนอิจิโกะแต่อัปเกรดกว่าคือ drop 3อย่างหอมเล็กหอมใหญ่แล้วก็หยาดน้ำนะอันนี้ผมข้ามมาเทสะเลยนะครับภาพรวมก็เล่นได้ดีกว่าอิจิโกะด้วยในด้านของความแรง gameplay นะภาพรวมคือโอเคเลยเล่นดันน้ำหอมใหญ่ก็ง่ายเพราะว่าไม่สนใจเกาะแข็งนั่นเองนะครับย้อนกลับไปที่ฮิเมะนะครับสำหรับโอริฮิเมะนะครับจะเป็นตัวละครช่วย super boost แล้วก็กางโล่ได้นะตัวนี้สามารถเอาไปช่วย support ในการตีกิลได้ถ้าเกิดเพื่อนๆขาดตัวละคร boost ขาดตัวละครแปะโล่ก็เอาน้องฮิเมะไป support ตรงจุดๆนี้ได้นะครับเป็นตัวละครที่ออกมา sup พวก content ตีกิลได้ดีนะครับแล้วก็ต่อมานะครับกับเทสลาแล้วก็คีระนะครับโดยทั้งสองคนนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีลิงก์ช่วยในการฟาร์มหยาดน้ำได้นั่นเองนะตัวของเทสลา drop สีส้มคีระ drop สีเขียวนะครับแล้วก็ตัวของเทสลาเนี่ยมีเพิ่มเติมช่วยในเรื่องของการ drop ศิลากับน้ำหอมเล็กด้วยนะอันนี้คือข้อดีของพวกเขาทั้งคู่นะครับ และต่อมาจะเป็นในส่วนของกิมโจนะครับกิมโจไม่ใช่ตัวละครช่วยฟาร์มนะเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นเคลียร์คอนเทนต์ต่างๆภาพรวม gameplay ถือว่าดูดีความลงความแรงถือว่าใช้ได้แต่ยังไม่ได้แรงเท่ากับพวกตัวละครที่มี ability ที่แบบมันดูพิเศษอะนะที่แบบเบิ้ลฮิตบวก2 boost SP ไปด้วยกิมโจยังสู้ตัวละครพวกนั้นไม่ได้เพราะว่ากิมโจไม่ได้มี ability เหล่านั้นนะครับก็เป็นตัวละครทั่วไปที่เอาไว้เล่นสนุกๆได้ระดับหนึ่งนะคอนเทนต์ยากๆผมมองว่ายังไม่ได้เล่นลื่นไหลขนาดนั้นนะพอได้ระดับหนึ่งแต่ก็เจอคอนเทนต์ยากๆเกินไปก็ไม่ไหวนะต้องดูเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับแล้วก็คนต่อมานะครับกับคุจิกิเบียวคุยะร่างซัมเมอร์นะเบียวคุยะเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีลิงก์ช่วยในการฟาร์มน้ำหอมเล็ก5ขวดนะอันนี้คือข้อดีของเขาเลยคุณสามารถเอาเบียวคุยะ ไปใส่เป็นลิงก์ในการฟาร์มน้ำหอมเล็กได้ใส่ให้ตัวละครสีส้มอื่นๆได้เลยไม่จำเป็นต้องเอาเขาไปเล่นก็ได้นะครับแล้วก็ตัวละครต่อมานะครับกับโซมาลีนะครับโซมาลีเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกิมโจครับไม่ได้มีหน้าที่เจาะจงขนาดนั้นนะไม่ได้ออกแบบมาแบบเอาไว้ตีกิวเป็นหลักไม่ได้ออกแบบเอาไว้ช่วยฟาร์มนะเป็นเอาไว้แบบเล่นป่าป่ายนะครับภาพรวม gameplay ability ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะก็เล่นได้ดีระดับหนึ่งนะครับแต่แน่นอนว่ายังคงสู้ตัวละครเก่งๆ meta แรงๆไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็2คนสุดท้ายนะครับอันนี้ผมขอรวบเลยแล้วกันนะเพราะว่าลูเคียกับเคียวลาคุเนี่ยออกแบบมาคล้ายๆกันเลยก็คือ2คนนี้เขาตีกิวเหมือนกันแตกต่างแค่เผ่าในการตีนะครับโดยตัวของลูเคียเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ตีกิวเอสปาดาระยะประชิดนะโดยตัวเธอเป็นสายโจมตีปกติระยะประชิดที่ดีที่สุดแล้วในการตีกิวเอสปาดาในณปัจจุบันนะครับและก็ในส่วนของเคียวลาคุเนี่ยจะดูดีกว่าลูเคียระดับหนึ่งเพราะว่าเคียวลาคุเขามีในเรื่องของการ super boost ในตัวด้วยนะครับตัวของเคียวลาคุสามารถ buff ทั้งทีมได้ด้วยลูเคียไม่มีนะลูเคียเป็นได้แค่แบบ damage แต่เคียวลาคุเนี่ยจะเล่นเป็นกึ่ง buff กึ่ง damage หรือ damage ล้วนเลยก็ได้นะเพราะว่าเขามีความสามารถในเรื่องของการ super boost ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเคียวลาคุจะเป็นผู้สังหารหน่วยศูนย์ระยะประชิดอันนี้คือความแตกต่างกันระหว่างเคียวลาคุกับลูเคียนะครับก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ใช้งานตีกิวระดับต้นๆทั้งคู่เลยในณปัจจุบันนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวละครหลักหน้าตู้กันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเนาะเริ่มที่พี่มาสคูลินก่อนเลยนะครับนี่จะเป็นเวอร์ชันแรกของเขาในเกมนี้นะสำหรับมาสคูลินเนาะเวอร์ชันนี้ออกแบบมาเป็นเผ่าควินซี่ชตาลิเตอร์สีฟ้านะครับสายโจมตีปกติค่า ATK ที่เลเวล200เนี่ยจะอยู่ที่823 หน่วยนะครับและนอกจากนี้ตัวของพี่มาสยังเป็นผู้สังหารชตาลิเตอร์อีกด้วยนะสามารถตีเผ่าชตาลิเตอร์ได้รุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับและในส่วนของทำให้ตายนั้นรวมไปถึงการโจมตีอื่นๆนะครับจะไม่มีในส่วนของการสร้างสถานะผิดปกติอะไรเลยนะเน้นตี pure เป็นหลักเลยนะสำหรับพี่มาสคูลินนะถ้าไม่ตายก็ชื่อเท่ด้วยนะ Star Fat Super Nova ชื่อโคตรอลังการเลยนะพี่มาสคูลินเขานะครับและในส่วนของลิงก์ที่พี่มาสคูลินได้รับนะครับจะได้เป็นในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติสูงสุดในเกมเลยนะอยู่ที่ 35% นะครับนี่คือค่าที่สูงที่สุดในเกมแล้วสำหรับลิงก์เพิ่มความเสียหายโจมตีปกตินะครับและในส่วนของ skill passive ที่ได้รับนะครับจะได้ในเรื่องของหลบฉุกเฉินบวก1ครั้งเนาะความกว้างในการโจมตีปกติกว้างขึ้น 20% พร้อมกับยกเลิกการ์ดศัตรูด้วยแน่นอนว่าสายโจมตีปกติ ระยะประชิดนะครับมี 2 ความสามารถนี้ช่วยให้ตัวนั้นเล่นลื่นขึ้นอย่างมากเลยนะถ้าเกิดสายโจมตีปกติระยะประชิดเนี่ยขาด ability ใด ability หนึ่งไปนะบอกเลยว่าจะมีความติดขัดแต่นี้จัดเต็มมาให้ถึง 2 ความสามารถเลยนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของ ability ที่มาสคูลินได้รับกันบ้างนะครับอย่างแรกเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติไปเพียวๆ 70% เลยอันนี้ถือว่าให้สูงเลยถ้าไปรวมกับลิงก์ จะเป็น 105% เลยนะอันนี้ถือว่าสูงมากๆเลยนะสำหรับ ability เพิ่มความเสียหายโจมตีปกตินะครับมีในส่วนของ Super Armor นะครับทำให้มาสคูลินโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักสามารถออก action ต่อๆไปได้เลยนะครับแล้วก็รอดจากความตายด้วยครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดมาสคูลินตายเนี่ยสามารถฟื้นคืนชีพมาใหม่ได้ครั้งหนึ่งเนาะมีในส่วนของการเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังแล้วก็ยืดเวลาท่าเสริมพลังด้วยนะครับ skill 2ของมาสคูลินเนี่ยจะเป็น skill buff ทีมเนาะการที่มี 2 ความสามารถนี้ทำให้การ buff มันอยู่นานขึ้นแล้วก็การเพิ่มพลังของการ buff เพิ่มมากขึ้นเข้าไปด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับ skill 2ยังสามารถ heal ได้ด้วยเลยติด medic มาให้ด้วยนะครับทำให้การ heal เนี่ยมันกลายเป็นการ heal หมู่นะทำให้ heal ทุกๆคนในปาร์ตี้เข้าไปเลยเนาะแล้วก็มาสคูลินนะครับจะไม่ติดสถานะอ่อนแรงแบบ 100% สามารถยืนในบ่ออ่อนแรงได้เลยนะครับและนอกจากนี้ตัวของมาสคูลินยังมี ability ตีกิวครบเลยไม่ว่าจะเป็นผู้สังหารเพิ่มขึ้น 30% แต่ถ้าเกิดไปตีแบบกิวจะเพิ่มเป็น 50% ทันทีนะครับเพิ่มความเสียหายโจมตีระยะประชิด 10% แต่ถ้าเกิดไปตีแบบกิวจะเป็น 30% พร้อมกับเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวก 1 แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปตีกิวจะเปลี่ยนเป็นบวก 2 ทันทีนะครับ ability ตีกิวครบเครื่องเลยนะตัวนี้ออกแบบมาตีกิวชตาลิเตอร์ระยะประชิดนะแน่นอนว่าจะเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในการตีกิวชตาลิเตอร์ระยะประชิดสลับสายโจมตีปกตินะครับสามารถทำ damage ได้สามารถ boost ได้ด้วยถ้าเกิด damage แรงพอปิดในการ boost เดียวก็ไม่ต้องมีตัว sup แล้วมาสคูลินมันจบไปแค่ตัวเดียวเลยนะครับในเรื่องของการ boost นะมันสามารถเล่นได้หลายรูปแบบเลยนะครับถ้าเกิดเกมยืดๆหน่อยอาจจะเอาตัวละครที่ช่วย boost มาใส่ไว้เป็นโควต้าในทีมเราแล้วก็ใช้มาสคูลินเป็น full damage นะครับหรือถ้าเกิดในอนาคตมีตัวละครตี damage อีกตัวหนึ่งเข้ามาแล้วมันเก่งๆคุณก็สามารถเอามาสคูลินเนี่ยปรับเป็นในเรื่องของลด cooldown แล้วก็ตีเข้าไปด้วยก็ได้นะจะได้ทั้ง buff แล้วก็ทั้งตีนะครับก็สามารถเล่นได้หลากหลายสำหรับพี่มาสคูลินเนาะแล้วก็ลิงก์ดีด้วยสามารถเอาไปใส่ให้ตัวละครตีปกติ อื่นๆในอนาคตก็ได้นะเพราะว่าเป็นลิงก์เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติสูงที่สุดในเกมแล้ว 35% เลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay ของมาสคูลินกันว่าภาพรวม gameplay จะดูดีขนาดไหนนะ เรามาเริ่มกันที่การโจมตีปกตินะครับสำหรับการโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะประชิด 4 ครั้งด้วยกันนะโอ้โหโมเดลโคตรเกเร <laughs> นึกว่ามวยปล้ำ WWE ฮะ skill หนึ่งนะครับเป็นการยิงไปข้างหน้านะนี่นะเหมือนดันศัตรูไปรอบๆด้วยนะครับนี่ปุ๊บ skill แทบไม่ต้องสนใจเลยสนใจแค่ skill 2 skill 2เป็นการ buff แล้วก็ heal นะครับดีด้วยมันไม่เป็น beam ถ้ามันเป็น beam เนี่ยบางทีมันทำ monster แตกแถวนะ ปล่อยตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ได้ setting เวลาตีกิวง่ายดีนะ skill 3เป็นการพุ่งไปต่อยข้างหน้านะครับซึ่งความกว้างมันมีนะมันไม่ได้แคบๆเดี๋ยวคุณดูดีๆอ่ะคุณเห็นไอ้ลูกบอลตรงซ้ายมือไหมยังโดนเลยนะครับ skill 3มันกว้างระดับหนึ่งแต่ damage ไม่ค่อยมีหรอกเพราะเราใส่กระต่ายไปอยู่แล้วนะครับเน้นตี pure อยู่แล้วถ้าไม่ตายนะครับนี่ มันชื่ออะไรนะ Star Fat Supernova ป่ะ <laughs> ท่าอลังการมากนี่ เรียบร้อยสำหรับมาสคูลินนะจุดเด่นก็ตีปกตินั่นแหละนะภาพรวมตีปกติถือว่าดูดีเลยนะครับแล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับสาวสวยในตู้นี้นะกับน้องแคนดิสนะครับสำหรับแคนดิสนะครับจะเป็นเผ่าควินซี่แล้วก็สตาร์ลิเตอร์ด้วยนะครั้งนี้ออกแบบมาเป็นตัวละครสีส้มอีกแล้ว เหมือนเวอร์ชั่นแรกของเธอเลยก็ออกแบบเป็นสีส้มนะครับเป็นสาย skill เนาะค่า SP อยู่ที่901 หน่วยนะแตะ900 หน่วยเลยนะครับนอกจากนี้ตัวของน้องแคนดิสยังเป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วย plus อีกด้วยนะสามารถตีหัวหน้าหน่วยได้รุนแรงกว่าปกติขึ้นไปอีกนะเพราะว่ามีบวกอยู่ข้างหลังนะครับในส่วนของถ้าไม่ตายนะครับทำศัตรูติดเหน็บชาได้ 100% รวมไปถึงการโจมตีอื่นๆก็มีโอกาสทำศัตรูติดเหน็บชาได้เช่นกันนะครับในส่วนของลิงก์ที่แคนดิสได้รับนะครับจะได้ในเรื่องของลด cooldown skill อยู่ที่ 14% นะพร้อมกับ skill passive 3 skill เนาะก็จะเป็นในส่วนของหลบฉุกเฉินบวก 2 ครั้งนะครับเพิ่มความกว้างของ skill 20% แล้วก็ตัวของแคนดิสไม่ติดเหน็บชาเอง 100% ด้วยนะถ้าเกิดติดเองก็ดูกระไรอยู่ <laughs> นะครับเป็นตัวละครใช้สายฟ้าแต่ติดเหน็บชาเอง <laughs> แปลกๆเนาะ ability ที่แคนดิสได้รับนะครับความแรงถ้าไม่ตายเอาไปเลย 60% นะครับเมื่อทำศัตรูติดเหน็บชาติดนานขึ้นอีก 5 วินาที และเมื่อแคนดิสโจมตีใส่ตัวละครที่ติดเหน็บชาอยู่นะครับ damage ที่แคนดิสทำได้จะรุนแรงขึ้นอีก 40% ด้วยเนาะนอกจากนี้ตัวของแคนดิสนะครับยังเพิ่มโอกาสให้เผ่ายมทูตเนี่ยติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับแน่นอนว่าแคนดิสเนี่ยเป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วยแต่หัวหน้าหน่วยเนี่ยมันติดเผ่ายมทูตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความสามารถจาก ability นี้ได้ใช้แน่นอนนะครับลดค่าป้องกันศัตรูด้วยนะหลังจากที่ศัตรูเนี่ยถูกการโจมตีจากท่าไม้ตายของเราจะถูกลดค่าป้องกันไปนั่นเองนะครับไม่สนใจการการศัตรูและไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูอีกด้วยนะครับนอกจากนี้เมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับตัวของแคนดิสจะได้ boost SP 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งนะโดยตัวของแคนดิสเนี่ยต้องเป็นคนทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเองนะถึงจะได้ความสามารถนี้นะครับ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 30% แต่ถ้าเกิดไปตีกิวจะกลายเป็น 50% ทันทีนะครับความเสียหายของการโจมตีระยะไกลแรงขึ้น 10% แต่ถ้าเกิดไปตีกิวจะแรงขึ้น 30% พร้อมกับเบิ้ล hit skill บวก 2 แต่ถ้าไปตีกิวจะเป็นบวก 3 ทันที แน่นอนตัวของแคนดิสนะครับจะ full มากๆในการลงตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะไกลนะตัวนี้ออกแบบมาเอาไว้แบกการตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะไกลเลยนะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆจริงๆแต่ถ้าเกิดถามผมว่าเอ้ยพี่แล้วถ้าเกิดตัวนี้มันใช้แค่ตีกิวอย่างเดียวเหรอเอาไปเล่นอย่างอื่นได้ไหมอย่างอื่นก็ได้ครับดัน Limit Breaker Quest ผมว่าก็พอไปได้นะแต่ต้องตรงเงื่อนไขอาจจะไม่ต้องตรงเงื่อนไขทุกอนูก็ได้อาจจะตรงแค่แบบเป็นตัวละครสีส้มเป็นเผ่าควินซี่ตีระยะไกลอะไรพวกนี้ก็พอไปใช้ได้นะเพราะว่า ผู้สังหารของเธอเนี่ยสังหารหัวหน้าหน่วยใน Limit Breaker Quest มันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว คุณจะเจอแต่แบบสังหารเผ่าลูกน้องนะไม่ได้เจอแบบสังหารเผ่าหัวหน้าอยู่แล้วนะครับแต่อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรเอาแค่มันตรงแบบเงื่อนไขระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิด monster เป็นเผ่ายมทูตด้วยยิ่งดีเพราะแคนดิสจะเก่งมากๆในการตีกับเผ่ายมทูตนะมันทำให้ยมทูตเนี่ยติดสถานะผิดปกติง่ายพอติดง่ายแคนดิสก็ได้ full damage แบบเต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของ gameplay ของแคนดิสกันบ้างว่าภาพรวม gameplay ของแคนดิสจะดูดีมากน้อยขนาดไหนนะครับเรามาเริ่มกันที่การโจมตีปกตินะครับสำหรับการโจมตีปกติของแคนดิสเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะไกล4ครั้งด้วยกันนะซึ่งแอนิเมชันผมมองว่าดูดีเลยนะผมไม่ชอบแค่จังหวะสุดท้ายที่มันพุ่งไปอะ <laughs> ดูแปลกๆไงก็ไม่รู้นะ skill หนึ่งนะครับเป็นการโจมตีไปข้างหน้าเนาะระเบิดสายฟ้าตุ้มนะเอฟเฟกต์สายฟ้าผมว่าดูดีขึ้นเยอะเลยนะ skill 2นะครับเป็นการรวบแล้วก็โจมตีไปข้างหน้านะรวบก่อนแล้วก็ตุ้มอีกทีหนึ่งนะปิดท้ายด้วยการระเบิดอีกทีหนึ่งนะนี่แล้วก็ยิงปุ้มเห็นปะมันจะรวบแล้วก็ยิงไปข้างหน้าอีกทีหนึ่งเนาะ skill 3ก็ทั้งจอนะครับเขาทำอะไรยิงธนูเหรอผมไม่มั่นใจว่าเขาทำอะไรเหมือนระเบิดตัวเองมะ <laughs> ระเบิดสายฟ้าความเร็วสูง <laughs> มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ตายนี่ดูแบบ กี้กี้ยังไงก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่ตายดู เฉยๆมาก ยิงธนู โง่ๆโอ้โหเสียดายมาก <laughs> น่าจะเป็นอะไรที่มันดูดีกว่านี้เนาะ สรุปภาพรวมตู้กาชาสงครามเลือดพันปีในครั้งนี้นะครับสำหรับตู้ในครั้งนี้เนี่ยตัวละครที่มาด้วยกันทั้งหมด2คนเท่านั้นเนาะซึ่ง2คนนี้เนี่ยถ้าเกิดถามผมว่า2คนนี้มันเก่งหรือเปล่าต้องบอกว่ามันเก่งนะครับไม่ได้อ่อนเลย2คนนี้เนี่ยทำออกแบบมาได้ดูดีเลยแต่ว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นต้องเปิดกันทุกๆคนนะครับมันขึ้นอยู่กับ ID ของเพื่อนๆว่า ID ของเพื่อนๆเนี่ยขาดเหลือตัวละครแบบไหนบ้างนะถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถผ่านตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะไกลแล้วแบบไม่มีปัญหานะสามารถผ่านในการตีกิวชตาลิเตอร์ระยะประชิดแบบไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องหา2คนนี้ก็ได้เพราะ2คนนี้เนี่ยจะ full มากๆในการตีกิวตามที่ผมบอกนะครับแต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะถ้าเกิดผู้เล่นใหม่แบบเอ้ยพี่ผมไม่ได้โฟกัสการตีกิวมากแต่อยากเปิดได้ไหมมันก็เปิดได้ครับไม่ใช่ว่าเปิดไม่ได้เพราะว่าแคนดิสเนี่ยนอกจากการตีกิวแล้วตามที่ผมบอกไปเล่นอย่างอื่นตัวของเธอก็ยังคงสามารถเอาไปเล่นได้อยู่ดีนะครับผมมองว่าภาพรวมของเธอเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องตีกิวก็ได้ไปเล่นอย่างอื่นก็เก่งเหมือนกันเพราะว่ามี boost SP 80% กับเบิ้ล hit skill บวก2มันเป็นเหมือนแบบ ability พื้นฐานของตัวละครที่มันแรงๆอ่ะนะครับแน่นอนว่าแคนดิสแรงอยู่แล้วนะการที่มี2ความสามารถนี้เข้าไปนะแล้วรูปแบบ gameplay ของแคนดิสเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่วยด้วยมันเล่นลื่นระดับหนึ่งเลยผมเลยมองว่าถ้าเกิดอยากได้ตัวละครสีส้มเก่งๆสักคนนะครับเอาน้องแคนดิสไปก็ได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีตัวละครสีส้มที่มันเก่งอยู่แล้วสามารถแบกตัวละครสีส้มได้อยู่แล้วแล้วก็บวกกับว่าไม่ได้สนใจตู้นี้ไม่ได้สนใจการตีกิวมากจะข้ามก็ได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับแต่ผมแนะนำว่าผู้เล่นใหม่ถ้าเกิดตัวน้อยมาลงทุนตู้นี้สักนิดหนึ่งก็ดีนะสัก3 step 6 step ว่ากันไปเพราะว่ามันมีการันตี step ที่3กับ step ที่6นะหรือถ้าเกิด มีเพชรเหลือจริงๆ อยากจะเปิดถึง 10 มันก็เปิดได้เพราะผมมองว่าได้ตัวใดตัวหนึ่งมาก็สามารถใช้งานได้ทั้งคู่นะครับแต่ตามที่บอกนะถ้าเกิดผู้เล่นคนไหนที่แบบผ่านชิวๆอยู่แล้วตีกิวหัวหน้าหน่วยตีกิวสตาร์ลิเตอร์นะโดยที่แบบไม่ต้องแคร์2คนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับแล้วก็ภาพรวมตัวละครร่วมตู้ก็ดูดีระดับหนึ่งนะใช้คำว่าถ้าได้ตัวละครใช้งานมามันก็ดีนะแต่ถ้าเกิดได้ตัวละครไม่ได้ใช้งานมาก็ตามนั้น หรือถ้าเกิดเพื่อนๆมีซ้ำแล้วก็นะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตู้กาชาสงครามเลือดพันปีในครั้งนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนใดที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิก สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวันนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเปิดตู้กาชานะเดี๋ยวผมมาเปิดแน่นอนสำหรับตู้นี้นะครับไว้เจอกันสวัสดีครับ